เอ่อวันนี้ผมได้มาเยี่ยมสวนลำไยของท่านนายกเชษฐ์นะครับ ที่ <coughs> ปลูกลำไยไว้บริเวณนี้เยอะครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ <coughs> ครับเออวันนี้อยากจะมารบกวนสอบถามถึงเรื่องสารโอลิโกเมอร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs> ที่ได้นำมาใช้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ลำไยเนี่ยปกติแล้วลำไยของชาวสวนทุกคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องเรื่องราน้ำฝนราน้ำค้างท็อป ท็อปบ้านแดงเขาเรียกกันแถวนี้จะเรียกท็อปบ้านแดงอาการของมันเนี่ยนะครับมันจะเกิดเป็นจุดเล็กๆนะครับจุดเล็กๆอย่างเนี้ย
นี่อะไร
นะครับพอเนื้อมันขยายมันก็จะแตกพอแตกขึ้นมาเนี่ยเชื้อราเข้าเนี่ยมันก็จะลามไปทั้งพวงเลย นะครับ ก็เราก็ ใช้มาทุกอย่างยาเชื้อราเนี่ยเอาไม่อยู่ปกติแล้วถ้าฝนชุกๆอย่างนี้นะสี่ห้าวันนี้แตกหมดเลยนะครับแต่ว่าเรามาใช้โอโอลิโก้เนี่ยโอลิโกเมอร์เนี่ยนะครับใช้อันนี้ใช้ไปครั้งเดียวนะครับคือลูกไหนที่แตกมันก็แห้งแล้วหลุดไปไม่ลามไปลูกต่อไป
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดีของโอลิโกเมอร์เนี่ยคือว่า ต้นเนี่ยเคยก่อนที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยผิวเนียนแล้ว มันจะไม่โตแล้วนะครับแต่พอเราใช้โอลิโกเมอร์ฉีดไปครั้งเดียวนี่นะครับตุ่มตามจะขึ้นนะครับตุ่มตาขึ้นทำให้เปลือกหนาขึ้นอันนี้ก็จะแสดงว่า ลูกสามารถที่จะขยายต่อได้อีกโตขึ้นได้อีกนะครับ
นี่เปลือกหนาขึ้นนะครับเนี่ย
อันนี้เปลือกหนาขึ้นครับ
เนี่ยเปลือกหนาหนามากเลยครับ <coughs> หนาแล้วนิ่มยืดหยุ่นได้ <coughs> นี่ขนาดแค่ฉีดแค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับ
ครับครั้งเดียวครับ
อืมครับ
ปกติ